Burn this motherfucker down.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ Isuzu Sahamotor ทุกท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่งาน หกสิบ วันดีๆ กับ Isuzu นะครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันที่อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลานั่นเองนะฮะ วันนี้ก็มีการแสดงมากมายมามอบให้กับพี่น้องในอำเภอสทิงพระและใกล้เคียงอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการแสดงดนตรีลูกทุ่งครับ หรือว่าจะเป็นการแสดงมายากล นอกจากนี้ครับเราก็มีของรางวัลพิเศษมอบให้กับลูกค้าทุกท่านที่มาจองรถภายในงานด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะไปนะคะสัมภาษณ์ผู้ใช้รถยนต์ Isuzu กัน ว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย นี่เรามาจากทาง Isuzu Sahamotor นะคะ วันนี้อยากจะมาสอบถามนิดนึงค่ะว่าคุณพี่ใช้รถยนต์ Isuzu เนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อได้ใช้งานแล้ว
ยอมรับว่าประหยัด คันนี้คันที่สอง
ค่ะ โอ้
เอ้ยคันนี้คันแรกคันที่สองก็เพิ่งซื้อได้เมื่อต้นปี
คันแรก รุ่นอะไรคะพี่คันที่สอง
นี่แหละ สี่ประตู
อ๋อสี่ประตูโอเคค่ะ
<laughs> ครับผม ก็ยอมรับว่าประหยัด
ค่ะ
เกาะถนนสุดยอด
โอ้สุดยอดมากนะคะ
ครับผม
โอเค แล้วก็วันนี้พี่ขายอะไรอยู่ที่ตลาดตรงนี้คะ
ขายอุปกรณ์เดินป่า
อืม
พวกกระเป๋าพวกมีดอุปกรณ์เดินป่าครับ
พี่เป็นคนแถวนี้ในพื้นที่หรือเปล่าคะ
คนในสงขลา
อ๋อ ก็คือมาขายที่นี่
อยู่เมืองสงขลาครับผม
โอเคนะคะ ใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์เดินป่ากันอยู่นะคะ สามารถแวะมาซื้อร้านพี่เขาได้ และสำหรับคุณพี่ผู้โชคดีของเราท่านแรกนะคะ วันนี้เรามีของรางวัลจากทาง Isuzu Sahamotor มาแจกด้วยค่ะ นี่เลยเป็นกระเป๋าน่ารักน่ารักมอบให้คุณพี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปหาผู้โชคดีคนที่สองกันนะคะ อุ้ย มีข้างหลังข้างหลังอีกหนึ่งคัน ข้างหลังใช่หรือเปล่าคะ เดี๋ยวช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหม ว่าจะเป็นรถยนต์ Isuzu หรือเปล่า ใช่ปะคะพี่ โอ้ใช่แล้วนะคะ ใครใครคือเจ้าของรถยนต์คันนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเจ้าของร้านนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปถามพี่เขาดูกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ เดี๋ยวนะคะ พวกเรามาจาก Isuzu ค่ะ คุณพี่ถามนิดนึงรถยนต์ด้านหลังเนี่ยเป็นของคุณพี่หรือเปล่าคะโอเคเดี๋ยวยืนสวยๆหน่อยนะคะ เป็นรถยนต์นี่คือ อ๋อนี่คือคุณพี่คือแบบขายของในตลาดขายมานานหรือยังคะ
ขายมาสี่ปีแล้วจ้ะ
โอ้สี่ปีนานมากเนาะแล้วก็คือใช้รถนี้ก็คือบรรทุกมาตลอด โอ้เดี๋ยวถามนิดนึงความรู้สึกแบบที่ได้ใช้งานรถ ISUZU นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช้ดีประหยัดน้ำมัน ซื้อมือสองมา ไม่เคยซ่อมอะไรเลย
โอ้
สี่ปีไม่ซ่อมเลย
แล้วชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบเนาะโอ้แล้วก็วันนี้นะคะเรามาถามความรู้สึกแล้วเราก็มีนะคะของที่ระลึกมาแจกด้วยนี่ค่ะไว้ใช้งานไว้เก็บเงินนะคะเวลาลูกค้าจ่ายมาก็สามารถนี่ได้เลยนะคะเป็นกระเป๋าผ้าสเอลเนาะนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหาผู้โชคดีคนต่อไป อู้นี่เลยเจอแล้วนะคะ มาถามกันว่าใครเป็นเจ้าของร้านหรือว่าใครเป็นเจ้าของรถคันนี้สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะมาจาก ISUZU นะคะรถด้านหลังไม่ทราบว่าของพี่หรือเปล่าคะ
อ่าใช่ฮะ
อ๋อใช่เลยนะคะเดี๋ยวขอถามถึงความรู้สึกนิดนึงที่ได้ใช้ถึงรถยนต์ ISUZU เนี่ยแบบความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้นะฮะใช้อยู่นานแล้วนะฮะ
ค่ะ
เกือบยี่สิบ ยี่สิบปีแล้วมั้ง ก็ ตัวนี้ก็ดีกับมันก็คือประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
แล้วก็อัตราเร่งอะไรพวกนี้ก็ดีฮะ
อืม
อะไรก็ทนนะผมว่ารุ่นนี้
ค่ะ
ใช้ดีมากครับ
แล้วก็เดี๋ยวขอให้พี่ฝากสามคำหน่อยได้ไหมสำหรับรถยนต์คันนี้สามคำค่ะอะไรดีเอ่ย
เอาเป็นว่า ประหยัดน้ำมันแล้วก็
สี่แล้ว <laughs> เอาแบบว่าแบบ สามคำคือ ประหยัด ประหยัดจังอะไรประมาณนี้อ่าอะไรดีเอ่ย
ประหยัด อ่าประหยัดดี
ประหยัดดีโอ้โหเนี่ยค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวขอของรางวัลแจกคุณพี่หน่อยค่ะเป็นกระเป๋าจากทาง ISUZU นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะนี่เราอยู่กับใครเอ่ยชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
ชื่ออ่าชื่อชื่ออะไรชื่อชื่อคนเนี้ยครับ
จำชื่อตัวเองได้หรือเปล่าคะ
เราเราชื่ออะไร
ชื่อกอค่ะ
เราเล่น <laughs> ชื่อเบิร์ดครับผมชื่อในการแสดงอ่า เบิร์ดลีฮัน Magic Comedy ครับ
โอ้แล้วก็วันนี้มาภายในงานหกสิบวันดีๆกับทาง ISUZU จะมาแสดงโชว์อะไรบ้างคะ
วันนี้เหรอฮะวันนี้จะมาโชว์การแสดงเกี่ยวกับอ่ามายากลมายากลตลกมายากล comedy แล้วก็ juggling เล็กนิดๆหน่อยๆครับก็เป็นเกี่ยวกับการโชว์แบบ entertain ซะมากกว่านะฮะ ก็ลองลองลองชมได้นะครับผม
วันนี้มีมุกอะไรมาเล่นกล้องมาโชว์ต่อหน้ากล้องให้เราดูสักนิดไหมคะ
อะไรมาโชว์ ได้เลยครับผม วิธีการหัก
ดูดีๆนะเนี่ย โอ้โหปรบมือเลยค่ะ โอ้
เล่นอะไรเนี่ย
ถ้า เล่นอะไรไม่รู้เหมือนกัน
อะไรวะเนี่ย
ถ้าอยากรู้ว่าเดี๋ยวบนเวทีนะคะ พี่เบิร์ดจะมาแสดงอะไรให้พวกเราดูกัน ไปรอติดตามชมกันได้ค่ะ
Where did you come from?
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันสักนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องปลายรุ้งนชนาธค่ะ
รู้จัก ISUZU ไหมครับ
รู้จักค่ะ
ปกติชอบคนขับรถ ISUZU ไหมครับรถกระบะ
ชอบคนขับเหรอคะ คนขับน่ารักดีนะคะ น่าจะจะดูเท่ดีอะค่ะ
รู้สึกยังไงกับคนที่ขับรถกระบะ
อยากพากลับบ้านค่ะ
ISUZU บ้างครับ ประมาณว่าเท่ไหมหรือว่า
ค่ะสำหรับตัวหนูนะ ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันดูเท่ดีอะคนขับกระบะเนี้ยค่ะ
อันนี้ตกเอาใจพี่หรือเปล่า
เฮ้ย
อ่าแล้วน้องๆคนอื่นนะครับรู้สึกไงบ้าง
ก็ชอบนะ <laughs> ชอบอยากพากลับบ้าน
ค่ะคนขับ
พาคนกลับกลับบ้าน พาคนกลับกลับบ้าน
ระหว่างคนขับกับรถชอบชอบอะไรมากกว่ากัน
คนขับ
ถ้าคนขับหล่อๆ
ถ้าคนขับหล่อๆก็อยาก ทั้งสองเลยล่ะ
บางทีรถมันก็ทำให้คนขับดูเท่ได้นะคะ
และนี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งภายในงาน หกสิบ วันดีๆกับ ISUZU นะครับ ครั้งหน้าเราจะขนขบวนกันไปจัดที่ไหนนะฮะ ก็ติดตามกันได้ทาง Facebook Fanpage ของ Isuzu Sahamotor วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Senorita, I wanna get to know ya. You got the